ใช่ โอ้มีไฟด้วย
แล้วก็กับแสงเหนือ เพราะพี่ยังไม่เคยไป
เออหนู หนูก็อยากไปดูแสงเหนือมากแบบมาก
พี่สาวโอ้โหพี่สาวพี่ไปรัสเซียแล้วก็ไปถ่ายกับแสงเหนือแบบรู้สึกแบบโอ้โห
รอโอ้ดีจัง
นานมากแล้ว
น่าจะเป็นแบบของที่สุดแบบที่อยากไปแล้ว เพราะว่ามันดูแบบว่าค่อนข้างแบบไปยาก <laughs> แบบที่สุด
แต่เห็นพี่สาวบอกว่ามันอันตรายมากเลยนะคือมันค่อนข้างที่จะ
เหรอ
adventure ด้วยอะกับการที่เราต้องไปถึง ในจุดที่มันเห็นแสงเหนือ เดินผ่านน้ำแข็งแล้วก็หนาวเนี่ย แต่น่าจะฮาร์บินน่าจะหนาวกว่า พี่คิดว่า
หนาวอันนี้แบบว่า ขนาดแบบ เย็นนิดหน่อยหนูยังหนาวเลย
อืมหรอเป็นคนขี้หนาวเหรอ
อืมหนูเป็นคนขี้หนาว
พี่อะเป็นคนชอบแบบ คือเปิดแอร์เนี่ยก็คือเปิด16เลยนะ แล้วก็เปิดจริง โรคจิตมากแล้วก็ถ้าเกิดถ้าจะให้หลับสบายก็ต้องเอาพัดลมมาจ่อด้วย
โอ้ยเกินไปหนาว
แต่ว่าตัวเองก็นอนแบบนี้นะ
อ๋อโอเค
ใส่ฮู้ดนอนใส่ขายาวนอนใส่ถุงเท้านะ
เออ
คือเป็นคนชอบแบบอยู่อย่างนั้นแล้วมันจะหลับสบายอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้หนูหันไปมองแอร์ตัวเองเลยเปิด27
ไม่แต่ว่าแอร์ที่โอเคที่สุดก็คือเบอร์25แหละ
เออเออหนู
เพราะไม่งั้น
ขี้หนาวไง
heat เกินเอาเหรอ
อืม แล้วแบบจะเป็นคนแบบว่า แบบ พออาบน้ำใช่ปะคือแบบพอเดินออกมาแล้วแบบหนาวเลยแบบ แงกเลยอะ
อ๋อ
แงกเลยเป้ไปเล่าผีอะไรที่ไหนมามีคนบอกว่าน้องเล่าเรื่องผี
ใครนี่ใครอะน้องปูเป้
เป้ปูเป้
ปูเป้สวัสดีครับ ชวนปูเป้เข้ามาด้วยสิ
เป้ว่างไหม เมื่อกี้น้องบอกน้องเล่าเรื่องผีอยู่ด้วย
ทำไมถึงเมื่อกี้น้องไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ใช่เห็นมีคน